ตอบ test สวัสดีครับเดี๋ยวเย็นวันนี้เดี๋ยวจะมาพูดถึงความจริงของ ยังไม่ได้เซตรูปภาพอะไรเลย เดี๋ยวเราจะ ต้นกันเลย ไปนิดนึงนะฮะ ความจริงเกี่ยวกับสงครามนะครับมาจากสมการความรู้เท่ากับประสบการณ์ บวกด้วยความรู้สึกนะ ไม่เพียง เปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมนิยมของเรานะครับแต่ว่ายังเปลี่ยนกระทั่งความ รับรู้ในเรื่องสงครามอย่างเช่น สงครามด้วยนะ ตลอดช่วงประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่เนี่ยเมื่อผู้คนนะอยากรู้ว่าสงครามใดครั้ง นั้นสมเหตุสมผลหรือไม่พวกเขาจะถามพระเจ้านะถามตำรา แล้วก็ถามกษัตริย์ขุนนางนักบวชแล้วก็คนไม่กี่คนครับที่สนใจความคิดเห็น แล้วก็ประสบการณ์ของพลทหาร หรือว่าพลเรือนธรรมดานะ การเขียน ที่พรรณนาถึงสงครามอย่างเช่น งานของโฮเมอร์ แล้วก็เชคสเปียร์นะครับที่มุ่งเน้นความสำคัญในการกระทำของจักรพรรดินายพลและก็วีรบุรุษผู้โดดเด่นนะครับ และแม้ว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้ปิดซ่อนความทุกข์ หรือว่าความทรมานจากสงครามนะแต่ว่าความทุกข์ทรมานนั้นเนี่ยก็ได้รับการชดเชยจนหนำใจจากเกียรติภูมิ และก็วีรกรรมอันกล้าหาญ คือเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะ เน้นไปที่บุคคลสำคัญสำคัญนะก็จะเป็นกษัตริย์หรือว่าจอมพล จะ ลองใส่ รูปภาพ รูปภาพที่เพื่อนๆเห็นอยู่ก็จะเป็นรูปของกุสตาฟ ดอฟแห่งสวีเดน การรบที่ ไวเทนฟิลด์ไวเทนฟิลด์ คนที่เขียนภาพเนี่ยก็จะเป็น อาร์ควอเตอร์นะ ต่อไปเนี่ย เมื่อ เราได้เห็นแล้วว่าที่ คนที่เขาพยายามจะสื่อศิลปินในสมัยก่อนเนี่ย พยายามจะพัฒนาถึงนะพัฒนาถึงคือ จอมพล ว่ากษัตริย์ พยายามขยายให้เห็นว่า วีรกรรมที่พวกเขาทำเนี่ยมันยิ่งใหญ่ขนาด นี้ ขอซูมออกมาสักนิดนึงแล้วกันนะครับ แม้ว่าจิตรกรเนี่ยจะมุ่งเน้นไปที่ตัวการรบแทนนะครับ แทนที่จะเป็นผู้บังคับผู้บัญชาการรบนะครับพวกเขาเนี่ยก็ยังคง มองมันจากเบื้องบนนะครับแล้วก็ให้ความสนใจเกี่ยวกับ กลยุทธ์วิธีของการรบของกลุ่มคนมากกว่าจะสนใจความรู้สึกส่วนตัวนะครับเช่น ภาพเขียนนะครับของเพียเตอร์สเนเยอร์นะครับ ในการรบที่ไวท์เมาน์เทน รูปนี้ ลักษณะก็จะเป็นเหมือนอ่ากับถ้าเพื่อนๆหมากฮอตนะครับหรือว่าหมากรุกก็จะเป็นลักษณะคล้ายกัน อันนี้คือเขาซูม เราได้เห็น นี่ก็เป็น ผลงานของ เปีเตอร์ สเนเยอร์นะครับ อันนี้เนี่ย ก็จะมีอีกรูปหนึ่งครับที่เป็นภาพที่ เข้าไปดูใกล้เข้าอีกครับของ ความเป็นจริงของสงครามนะ รูปนี้เนี่ยมีชื่อภาพ The War นะ โดยออตโต้ ดิกส์ จิตรกรเองเนี่ย ก็เลิกสนใจนายพลบนหลังม้าแล้วก็การเคลื่อนทัพเชิงกลยุทธ์เสียแล้ว แต่ว่าพวกเขาเนี่ยกลับพยายามพัฒนาว่าพลทหารเนี่ยรู้สึกอย่างไร เราลองมาดูภาพการรบนะครับที่ไบเทนเฟลนะครับแล้วก็ที่ไวท์เมลเทนอีกสักครั้งหนึ่งแล้วก็มาดูสองภาพต่อไปนี้ เพื่อนๆดูภาพนี้ก่อนนะ ภาพนี้ หลังจากนั้นก็ มาดู ภาพนี้ก่อนนะ ภาพหนึ่งก็จะจะขอ อธิบายภาพ ดิกส์เนี่ยทำงานอยู่ทำงานเป็นจ่าทหารนะครับในกองทัพเยอรมันระหว่างสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะ ส่วนลีเนี่ยก็ได้ขึ้นปกนิตยสารไลฟ์ จากสงครามเกาะ เปเรลิวนะเปเรลิวเมื่อปีคริสตศักราชหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่นะ ในขณะที่วอเตอร์และก็สเนเยอร์เนี่ย สมองสงครามเนี่ยเป็นเหมือนกับปรากฏการณ์ทางทหารแล้วก็การเมือง แล้วก็ต้องการให้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในสงคราม แต่ละครั้งเนี่ยดิกส์และก็ลีเนี่ยมักจะมองสงครามเป็นปรากฏการณ์ทางอารมณ์แล้วก็ ต้องการให้เรารู้ว่า มันรู้สึกอย่างไร พวกเขาไม่สนใจในอัจฉริยภาพของ พวกนายพลหรือว่ารายละเอียดทางกลยุทธ์ของสงครามครั้งไหนๆ แต่ว่า ทหารของดิกเนี่ย อาจจะเคยไปร่วมรบ ในเวดังอิงส์ ว่ายอม ในเวดังอิงส์ ไม่ใช่เวดังอิงส์เวดังอิฟนะครับ หรือชอม ไม่สำคัญหรอกว่าที่ไหนเนี่ยเพราะว่าสงครามที่ไหนๆก็เปรียบเสมือนเป็นนรกเหมือนกันทั้งนั้น ทหารของลีบังเอิญ เป็น จี ไอ อเมริกันบนเกาะเปเรลิว แต่คุณก็ยอมมองเห็นว่าการจ้องมอง สองพัน หลาแบบเดียวกันเปียบบนใบหน้าของคุณ อิวะจิมะ ไม่ใช่อิวะจิมะอิโวจิมะนะ ทหารเยอรมันในสตาลิน หรือว่าทหารอังกฤษ ที่ดันเคิร์ก ในภาพวาดของดิกและก็ลีนะฮะ คอมลีคือรูปนี้ ส่วนดิกครับก็จะเป็นรูป เพื่อนๆก็จะได้เห็นว่า ความหมายของสงครามนั้นไม่ได้กำเนิดจากการเคลื่อนพลเชิงกลยุทธ์นะครับหรือว่าการป่าวประกาศ ของเทพเจ้า ถ้าคุณอยากจะเข้าใจนะ สงครามอย่าไปมองมันที่นายพล บนยอดเนินหรือว่าทูตสวรรค์บนท้องฟ้านะแต่ว่าจงมองเข้าไป ในตาของพลทหาร ไปที่ ในตาของพลทหารธรรมดา ในภาพวาดของ ดวงตาจ้องค้าง ผู้ได้รับความบอบช้ำเปิดหน้าต่างนะสู่ความเป็นจริงอันสยดสยอง คราม อันนี้คือภาพของลี ส่วนในภาพของดิกส์นะครับ ความจริงนั้นจะทนนะครับจนถูกปิดซ่อนไว้บางส่วน บางส่วนปิดซ่อนบางส่วนเอาไว้ เบื้องหลังหน้ากากแก๊ส ไม่มีทูตสวรรค์โบยบินสมรภูมินะครับ แต่ซากศพเน่าเปื่อยห้อยต่องแต่ง บนคานหลังคาที่พังทลายและ นิ้วนิ้วครับเพื่อกล่าวหา ศิลปินอย่างดิกและก็ลีนั้นช่วย คว่ำระดับชั้น ตามตามประเพณีเดิมนะ มีสงครามมากมายครับในยุคก่อนหน้านี้ครับที่ น่าสยดสยอง เช่นเดียวกับสงครามในศตวรรษที่ เช่นเดียวกับสงครามในศตวรรษที่ยี่สิบเนี่ยอย่างไรก็ดีครับจนถึงปัจจุบันนี้ แม้แต่ประสบการณ์อันป่าเถื่อน ที่ถูกวางไว้ในบริบท ที่กว้างขึ้นนะครับซึ่งทำให้มันมีความหมายเชิงบวก สงครามอาจจะหมายถึงนรกนะครับแต่มันก็เป็นประตูแห่ง แต่ว่ามันก็เป็นประตูสู่สวงสวรรค์ ทหารคาทอลิกนะครับที่ต่อสู้ในการรบที่ไวท์เมาน์เทนนะครับจะบอกกับตัวเองว่า จริงละข้าทรมานเหลือเกินแต่พระสันตะปาปาและก็องค์จักรพรรดิ ตรัสว่าเรากำลังต่อสู้เพื่อเหตุผลที่ดีนะ ดังนั้นเนี่ยการทนทุกข์ ของข้าเนี่ยจึงมีความหมายนะ แต่ว่าออตโตดิกเนี่ยก็ใช้ตรรกะแบบเดียวกัน เป็นตรรกะ ตรงกันข้ามนะเขามองเห็นประสบการณ์ส่วนบุคคล เป็นเหมือนแหล่งกำเนิดความหมายทั้งปวงนะ ดังนั้นเนี่ยความคิด ของเขาเนี่ยก็จะกลายเป็นข้ากำลังทนทุกข์และนี่มันแย่มากดังนั้นเนี่ยสงครามทั้งหมดเนี่ยก็แย่นะครับ ถ้าจักรพรรดิไกเซอร์กับพระพวก ถ้าจักรพรรดิไกเซอร์นะครับแล้วก็พวกพระเนี่ยยังสนับสนุนสงครามเนี่ยแสดงว่าพวกเขาเนี่ยต้อง เพราะว่าในความเป็นจริงแล้ว เลวร้ายเสลย เพื่อนลองดูภาพนี้ครับ เป็นภาพที่ ทหารคนหนึ่งนะที่กำลัง มองดู ไปที่ไหน แล้วก็รูปนี้นะ ภาพที่น่าสื่อ สายตรงนี้ เพื่อนก็จะเห็นว่าก็จะมีผู้ชายคนหนึ่ง ใส่หน้ากากคลุม แล้วก็ชี้ ภาพ ซากของ ศพเนี่ยที่กำลังเน่า ศพที่ห้อยต่องแต่งด้วย ส่วนภาพนี้เนี่ยฮะ ดูลักษณะเนี่ย เป็นภาพกับกลยุทธ์อะไรสักอย่างหนึ่ง เราเล่นหมากรุกเล่นหมากฮอตอยู่เลย ส่วนภาพนี้นะ กษัตริย์นะ กำลังควบม้า นี่คือความจริงของ ความจริงของ ท้ายแล้วเนี่ยสงครามไม่ว่าจะ ก็เป็นเหมือนนรกเป็นเหมือนนรกด้วยกันทั้งนั้น อ่ะพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวมาพูดถึงความร้าวฉาน ของนักมนุษยนิยม สำหรับค่ำคืนนี้ครับขอฝากเพื่อนไว้เพียงเท่านี้ละ เจอกันใหม่ ครับ